สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องของบ้านมือสอง by ออมสุขนะคะ วันนี้จะมาขายที่ดินว่างเปล่าราคาถูก ถมดินแล้วน้ำไม่ท่วม ตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ดูรายละเอียดตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่ดินว่างเปล่านะคะ ติดถนนสาธารณะสองด้านนะคะ ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางวา ถมดินแล้วนะคะ น้ำไม่ท่วม น้ำไฟเข้าถึงและมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ พื้นที่นะคะเหมาะกับการปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรเล็กๆนะคะโฉนดตั้งอยู่บนเลขที่ หกแปดสามสองห้า นะคะ ตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่ดินนะคะ ห่างจากสี่แยกไฟแดงมาทางขนส่งบ้านโป่งนะคะ ประมาณ สี่ กิโลเมตร และจากถนนเลียบคลองหนองกบนะคะ เข้ามาในซอยประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็ถึงที่แล้วค่ะ ราคาขายนะคะอยู่เพียงตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หากใครสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดบ้านดีๆ และที่ราคาถูกๆนะคะ